สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา วาย เอส ซี Online รายการดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้พลาสติกกันกระแทก เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักพลาสติกกันกระแทกกันเป็นอย่างดี และเมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้ ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่า ถ้าไม่เอาทิ้งก็คงจะเอามาบีบเล่น แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของมันที่ซ่อนอยู่มีอะไรบ้าง วันนี้เราจึงอยากจะมาแนะนำวิธีการใช้พลาสติกกันกระแทกก่อนไปรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าพลาสติกกันกระแทกนำไปใช้อะไรได้บ้าง หนึ่ง นำไปใช้ห่อพัสดุซ้ำ สอง เป็นระบบรักษาความปลอดภัย เพียงแค่วางไว้ใต้พรมประตูหน้าบ้าน แค่นี้ก็เปรียบเสมือนการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยไปในตัวแล้วค่ะ ข้อนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆ สาม คืนทรงสวยให้กับรองเท้าคู่โปรด เพียงแค่เรานำพลาสติกกันกระแทกยัดใส่ลงไปในรองเท้า แล้วทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมง เราค่อยเอาออกมา เพียงแค่นี้รองเท้าคู่โปรดของเราก็กลับมาคืนทรงสวยได้แล้วค่ะ สี่ ป้องกันเครื่องมือเสียหาย ห้า ทำให้บรรยากาศภายในบ้านอุ่นขึ้นได้ โดยการรวบรวมพลาสติกกันกระแทกที่เรามีนำมาต่อกันเพื่อใช้แทนฟิล์มพลาสติกได้ หก เก็บอุณหภูมิอาหารให้คงที่ ช่วยคงความเย็นให้ยาวนานยิ่งขึ้น ใช้ห่อหุ้มผักผลไม้ที่เปราะบาง เพื่อไม่ให้เกิดรอยช้ำ เจ็ด คงอุณหภูมิเครื่องดื่มในแก้ว เพียงแค่นำพลาสติกกันกระแทกไปหุ้มให้รอบตัวแก้ว แปด ลดปัญหามือเป็นแผล สำหรับใครที่เกิดตุ่มพุพอง หรือเกิดแผลจากการจับอุปกรณ์ทำความสะอาดบ่อยๆ แนะนำให้ใช้พลาสติกกันกระแทกไปห่อหุ้มที่ด้ามจับของอุปกรณ์ต่างๆ เก้า ช่วยงานสวน โดยการนำพลาสติกกันกระแทกมาห่อที่กระถาง เพื่อช่วยป้องกันความเย็นในหน้าหนาว และให้ระบายน้ำออกได้ดี ไม่อยากจะเชื่อกันเลยนะคะว่าสิ่งของที่เราเรียกว่ากันกระแทก และที่เรานำมาบีบเล่นจะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ทุกคนลองทำตามดูนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์ที่เรานำมาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ